มาหาเก็บอันนี้พี่น้อง ต้นฟันสิงโตเอาไปใส่อ่อมมึงเนี่ย ข่อยละตัดต้นดอกไม้ข่อย มันอยู่นำกีบมันน่ะนะ เห็นบ่ นี่ ดอกฟันสิงโต ไหน เอาไปใส่อ่อมไก่พี่น้อง มาหาเก็บเอา ตัดเอานำหมู่นี่ล่ะ หากินง่ายเนาะพี่น้อง <laughs> เก็บเอาดอกฟันสิงโต ก็สิไปใส่อ่อมไก่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีดอกพี่น้อง ยังบ่ได้เฮ็ดหยังดอก เพราะว่าซื้อบ้าน <coughs> ปีแรกยังบ่ได้ปรับเปลี่ยนอีหยังดอกพี่น้อง นี่เฮาสิเอาต้นนี้นะ สองต้นนี้ มันพอดีกินนะนะพี่น้อง เห็นบ่ นี่มันสิอยู่นำต้นเหง้าดอกไม้ โอ้ ดอกไม้กำลังเกิดขึ้นบักหลาย จักว่าพันธุ์อีหยังแหน่มื้อนี้ บ่ได้ย่างเข้าไปในอันท้ายสวนพี่น้อง อันท้ายดินแดนเฮาพู้น บ่ได้ย่างไปเบิ่งว่า อันเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้นอีหยังน้อ มันเกิดขึ้น อันดอกไม้ป่าน่ะ เขาเอิ้นหยัง ผักป่าเนาะ พวกอันผักกูดผักอิหยังซี้นะ แต่ว่าอันนี้มันแม่นอีหยังน้อ แดงๆนี่พี่น้อง ดอกไม้ติหึ สวยจังเลย โอ้ย หลายจังเลยเนี่ย โอ้ หลาย หลายอยู่ต้นอันพวกอันแดงๆ เหลืองๆนี่ เฮาบ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยัง มาเก็บเอาแต่ต้นดอกฟันสิงโต ดอกฟันสิงโตนี่มันก็สิอัน สีเหลืองงามคือกันเด้ ดอกเขานี่ ทั้งสวย ต้นมันล่ะก็มีประโยชน์ เฮ็ดเป็นผักก็ได้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ล่ะ มื้อนี้ล่ะสิเอาไปใส่อ่อมไก่นะ เอา เห็นบ่ลูกข่อยฮ้องแล้วพี่น้อง แล้วอันนี้หมาบ่มาขี่ดอกพี่น้อง หมามันมาบ่ได้ มันไม่มีรั้ว มันไม่เข้ามาหรอก มันออกรั้วไม่ได้ พี่น้อง แล้วก็บ่มีหมาตัวอื่นมานำเด้อ แถวนี้พี่น้อง อากาศมันหนาวอยู่พี่น้อง มันก็บ่ทันได้บานแล้ว ไอ้ดอกไม้ข่อยนี่เนาะ ต้องใช้เวลาจักหน่อย ให้อุ่นๆจักหน่อย ก็บ่ถึงกับหนาวฟิตนะ มันก็สิเอ็นบานนี่แต่มันดนโพดแต่หม่องอื่นก็เห็นเขาเจ้าบานแน่ละเด้ มันข่อยได้บานได้บานอยู่ จอบซุมื้อซุมื้อดอก จอบมันบานแล้วก็สิมาถ่ายคลิปหั้นนะพี่น้อง ได้เฮ็ดคลิปไปนำแม่นบ่ล่ะ ก็เฮ็ดไป แก้เหงาไปพี่น้อง เอาอย่าขุดเด้อนี่ เห็นนะเห็นนะ เราก็ค่อยไปสีกหากสีกหยังมันออกเอา มันขมดีนะ ก็ต้องต้มออกจักหน่อยหั่นนะพี่น้อง ขม สิซ้ำผักขี้เหล็กเฮาล่ะกินแล้วก็นอนหลับดีขึ้นหยังได้นี่ มันแสบตัวล่ะ เจ้าหุบหรือเจ้าบานนี่เจ้าหุบตัวนี่ฮะ พี่พวกอันน่ะ พวกแดงๆนี่หลายๆนี่นะ หญ้าอีหยังน้อแดงๆนี่ อันดอกไม้นั่นล่ะแต่มันจักดอกอีหยังเนาะ นี่นะต้นฟันสิงโตข่อย เนี่ยถ่ายให้มันเบิ่งกัน โอ้อันนั้น เหลืองทะเลาะขึ้นมาแล้วตอนนั้น ไม่ต้องมานะไม่ต้องมานะ ตีเด็กเลยนะ ไม่ต้องมาเลย พี่ดี นี่โอ้แต่ดอกไม้พันธุ์อีหยังแน่นี่ โอ้นี่พวกไม้นี่ก็เกิดมาตัวนี้หลายงามงาม จะเป็นอีหยังเต็มเลยนี่โอ้ โอ้บานสักทีเถอะ อยากเห็นเต็มทนแล้วมันคืออะไร โอ้โอ้ อันนี้คือสิแม่นทิวลิปเนี่ยเห็นไหม ทิวลิปกำลังขึ้นพี่น้องโอ้บ่น่าเลยข่อยมาขุดทิ้งขุด ก็เราไม่รู้อะเนาะ ว่ามันคืออีหยัง นี่บัดนี้อันกระเทียมป่าเห็นบ่นี่ กินมันได้คักๆได้ก็กินกระเทียมป่าเด้พี่น้องแต่ว่ามันมีชนิดที่ว่าอัน คือกันมีอยู่เด้ แต่ว่าอันนี้ โอ๊ยกระเทียมป่าเพราะว่าเขาเอิ้นหยังก็ ผักเสียนป่าเว้าผิด โอ๊ยข้อยมาซั่วขึ้นเฮ็ดหยังล่ะนี่อ้อเนาะ มันก็ดู ดินอ่อนอ่อนพี่น้อง ยุบยับอุ้ยนี่เห็นไหม โอ้น่ะเห็นบ่ทิวลิปตัวหมองหันโอ้บ่ดูนะ ค่อยง้างขึ้นแม่เสียดายจังเลย แล้วนี่มันคืออะไรน้อนี่ อะไรนี่สีสวยจังโบตันติบ่ามีลางคนมาคอมเมนต์ว่าโบตันเด้ว่าซั่นเอ้าโบตันก็ตันตันอีหลีบ่ คือสิงามแท้เบิ่ง อาจสิแม่น คืองามแท้เหรอ นั่นต้นอะไรน้อ นี่ต้นหวานสิงโต มาหาเก็บหวานสิงโต เนี่ย กำลังขึ้นงามงามละ มันคืออีหยังฮะ คืองามพุ่นน่ะเสียงคนยิงปืนได้เหี่ยวนี่พี่น้องเล่นปืนตับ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 อยู่พุ่นน่ะ อยู่ในป่ามันก็ได้ยินตลอดนั่นแหละพี่น้องแนวจังซี่ จักน้อยหนาฮ้อนนี่บอกโอ้ยพ่อใหญ่นี่ล่ะยิง สนั่นเลยนี่ ยิงตอบโต้กันนะ อันแบบว่าฮ่าฮ่าไอ้แบบว่ายูฮูข่อยอยู่นี่อิหยังประมาณนี้นะ แบบส่งสัญญาณกันนะพี่น้อง เพราะว่าอัน เรายิงแล้วกับข่อย ข่อยก็ยิงคือกัน ปวดกรามขึ้นเลยข่อยนะ ข่อยก็เคยใส่อยู่ดอกว่าอันข่อยเคยยิงอยู่ เคยเรียนอยู่นะพี่น้อง อยู่เมืองไทยเคยยิงอยู่ เคยใส่ปืนอยู่นะ ปันนี้ก็อัน มาหัดยิงแล้วปวดแขนปวด แบบบักอัน แบบของฝรั่งสมัยโบราณก็มีได้พี่น้อง <laughs> แบบไอ้สมัยอันเขาเอิ้นหยังฮะคือจังอันเป็นลูกสาวกำนันอิหยังนะอันยาวๆน่ะเขาเอิ้นหยังฮะ เขาเคยเอิ้นจำบ่ได้มันเอิ้นอิหยังอ่ะ เออ บ่เคยใส่เด้ล่ะอันยาวๆน่ะพี่น้อง แนบเข้าเอิกแนบเข้าอันขี้แร้นะ โอ้โห เจ็บมือว่าซั่น เจ็บกล้ามแขน ให้เฮ็ดไปพ่อใหญ่สอน อันนี้อันใหญ่ๆยาวๆ ตะกี้ข้อยเคยใส่อันปืนสั้น ยิงเบิดละหนักคือหยังนี่ เพิ่นว่าเจ้าก็ต้องหัดยิงไว้เนาะ มันว่าปืนข่อยดอกปืนพ่อใหญ่พี่น้อง แต่ว่าอยู่นำแถวหมู่นี้เขาเจ้ามีเบิดซุคนเด้พี่น้องพ่อใหญ่ว่าโอ๊ยมันก็ธรรมดาเขาต้องมีประจำเฮียนไผอยู่ในป่าแนวนี้แฮ่งต้องมีว่าซั่น ยิงต่ำๆต่ำๆอยู่ ถ้าเบิ่งอันทออันยามแล้งนี่พี่น้องสนั่นหวั่นไหวโลด แต่ว่าอัน นั่นเห็นบ่เขาเจ้าก็ไปยิงท้ายสวนไผมันดอกว่ายิงเข้าสวนไอ้ภูเขา